โอเคครับ สวัสดีกลับมากับ KongDoIT นะครับใน กล้อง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  KongDoIT นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิว KFC โร นี่ซื้อมาสองชิ้น นี่สองชิ้น KFC โรนะครับ ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาท เห็นเขาบอกว่ามันกลับมาขายหรือไม่รู้เอาเอาเป็นเป็นเมนูใหม่นะ แต่เห็นเขาบอกว่ากลับกลับมาขาย ผมก็เลยจัดมาเลยแล้วกัน มา เดี๋ยวเปิดดูก่อน นี่ อันนี้คือหน้าตาของมันนะครับ มันก็คล้ายๆแป้งทาทาโก้เลยนะจริงๆ ข้างในก็เดี๋ยวขอแกะดูก่อน นี่ ข้างในก็จะเป็นไก่ นี่นะครับ เป็นไก่ไม่มีกระดูก ไก่ไม่มีกระดูก แล้วก็มีเป็น ซอส อยู่ข้างใน ตอนนี้เป็นแป้ง มา เดี๋ยวจะลองชิมดูก่อนแล้วกัน ตัวไก่ไม่มีกระดูก โอเค ตามมาตรฐาน KFC ตัวซอส ก็ เค็มๆนิดๆเค็มๆนิดๆนิดๆ ซอสออกเค็มๆมันๆนิดนึง ตัวแป้งถือว่า หนานุ่มพอดี ไม่ไม่หนาไปไม่ไม่บางไปกำลังพอดี อืม อร่อย คือ มันเขาเรียกว่าไงอ่ะ คือไก่ไม่มีกระดูกอ่ะ มันอร่อยอยู่แล้วจริง บวกกับแป้ง แป้งของมันอ่ะ ที่มันแบบว่า หนากำลังพอดี ไม่หนาไปหรือไม่บางเกินไป มันกำลังพอดี แล้วแล้วก็บวกกับตัวซอสที่มีรสชาติเค็มๆมันๆ ผมว่าอันนี้อร่อยเลยจริงๆ อร่อยมาก แต่ซอสมัน เดี๋ยวลองอีกชิ้นหนึ่ง จะได้รู้ว่าให้จะได้รู้ว่ามันอะไรยังไง แต่มันค่อนข้างหลอกลวงผู้บริโภคอยู่นะ เขาบอกว่า KFC Roll อ่ะ แต่ผมลองยกดูแล้ว โคตรเบาเลย เนี่ย เนี่ย คนละโลปะล่ะ โอเค มีเศษไก่อยู่นี้ด้วย อืม นะ เดี๋ยวขอลองชิมแค่แป้งก่อน ลองลองดึงแป้งออกมากินก่อน แป้งโอเคเลย แป้งคือมันโอเค คือมันไม่บางไป ไม่หนาไป มันกำลังพอดี บวกกับเนื้อไก่ที่มันไก่ไม่มีกระดูกของมัน แล้วก็ซอสของมันอ่ะ ที่เค็มๆมันๆ อร่อย อร่อยนะจริง อืม ไม่รู้ว่าอร่อยหรือหิวกันแน่ แต่น่าจะทั้งคู่ อืม อืมปิดติด ติดปาก <laughs> เอาละครับ มาสรุปกันนะ คืออันเนี้ย ผมให้ เก้าเต็มสิบเลย หนึ่งเลยคือตัวไก่ มันไก่ไม่มีกระดูก มันกัดเข้าไปแบบมัน เนื้อมันเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันมีความกรอบนอกนุ่มในอยู่แล้ว สอง ตัวเนื้อของแป้งเนี่ยไม่หนาเกินไปหรือไม่บางเกินไปสำหรับผม คือมันพอดีพอดีเลย ตรงเนี้ย คือมันเป็นข้อดีของมันนะที่ผมชอบอ่ะ แต่ข้อเสียเลยคือไอตัวซอสมันอ่ะเขาเรียกว่าไงอ่ะ ความเข้มข้นอ่ะ มันก็โอเค แต่มันแบบว่าผมรู้สึกว่ามันยังไปได้อีกนิดนึง คือมันก็ดีครับ แต่ว่าสำหรับผมถ้าเกิดมันเข้มอีกนิดนึง คือมันมันจะเอาแบบ perfect เลย คือ มันเขาเรียกว่าไงอ่ะ คือคือแป้งแป้งก็กำลังพอดี ตัวไก่ก็อร่อย ตัวซอสก็เข้มข้น คือถ้าเกิดรวมสามอย่างเนี่ยผมว่าผม อาจจะให้ เก้าจุดห้า หรือ สิบ เลยก็ได้จริงๆ สำหรับผมนะคือตรงเนี้ยมันโอเคแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเติมผักเติมอะไรใส่เข้าไปข้างในก็ น่าไม่เลวเหมือนกันนะจริง <laughs> แต่สำหรับผมผมแต่สำหรับผมผมว่าแค่นี้มันก็โอเคนะจริงๆเก้าเต็มสิบอะจริงๆคือสำหรับผมคือผมให้เก้าเต็มสิบเลย เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เนี่ย